สวัสดีครับผอ.เลาะสวนมาแล้วครับ คลิปนี้ผอ.สิพามานะครับนะ เลาะสวน ของผอ.เองนะครับซึ่งมื้อนี้ผอ.สิทำการนะครับนะปลูกข้าวนะครับย้ายต้นกล้าข้าวนะครับแบล็คเบอรี่นะที่ผอ.สิเฮ็ดไว้ทำพันธุ์นะครับนะซึ่งกรรมวิธีในการปลูกของผอ.ก็จะคล้ายๆกับเหมือนกับเฮาเพาะสลัดและปลูกสลัดนะครับเหมือนกันกับการปลูกผักนะครับนะ เดี๋ยวนี่คือต้นกล้าที่กาไว้นะครับนะเดี๋ยวผอ.จะทำการย้ายจากต้นกล้านี้ไปใส่แปลงนะครับนะ ซึ่งแปลงก็ได้เตรียมไว้แล้วล่ะนะครับนะมื้อเช้าก็ย้ายไปแล้วได้สักประมาณห้าหกแถวนะครับนะครับ นี่ก็เป็นต้นกล้าอีกแถวหนึ่งนะครับนะต้นกล้าที่ที่ง่ายนะครับ เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับนะ เดี๋ยวถอนต้นกล้ากันครับ ถอนเสร็จถอนจากตรงนี้ก็เอาไปใส่ฝั่งทางนู้นนะครับนะ ให้มันห่างๆจักหน่อยนะครับนะ มันค่อนข้างทีโพดนะครับนะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวจะเบิ่งขั้นตอนการปลูกง่ายๆนะครับนะคือกันกับการปลูกผักสลัดนี่แหละครับนะเดี๋ยวพอออกให้ได้เบิ่งนะครับนะ ก็มือเจาะเลยนะครับนะใส่มือนี่แหละครับแข็งแรงนะครับนิ้วนะครับนะ เจาะหลุมไว้นะครับ ดินร่วนครับปลูกง่ายครับนะ เสร็จแล้วเข้าปลูกนะครับนะ ประมาณนี้นะครับคือกับผักสลัดเท่าเวลาเขาปลูกผักนะ เจาะ นะครับนะให้เกิดหลุมแล้วก็ปลูกนะครับนี่เดี๋ยวจะใส่เบิ่งนะครับ นะครับ ใส่แล้วก็กบนะครับ นะ ใส่แล้วก็กบอันนี้ไก่แน่นะครับนะได้ยืดนะครับ นะ อันนี้บ่เอานะครับนะ พันธุ์เก่านะครับ ปลูกผักสลัดจังใดกับปลูกเขาจังสันเลยนะครับนะ เกษตรเรียนรู้และลงมือทำนะครับ
โทรมาหลอกโทรมาพูดภาษาอะไรต่างๆปรากฏว่าสายถูกตัดทิ้งครับโทรกลับมาอีกทีเบอร์นี้ถูกปิดเครื่องไปแล้วครับแล้วก็ไม่ยอมรับอีกเลยครับส่วนสองเบอร์ที่เหลือ
เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือ แปลงข้าวแบล็คเบอร์รี่นะครับนะวาสันว่านะเสร็จแล้วนะครับ พอ ใส่เวลาเฮ็ดนะครับปวดแอวนิดน้อยนะครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่กับดินกับพื้นนะครับให้หน้าเก่า เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ กาขอขออนุญาตนะครับรดน้ำ นะครับนะใส่ต้นเขาที่เอาลงไม้ก่อนนะครับนะเพื่อเพิ่นจะได้เจริญเติบโตและมีน้ำนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ เอาไปชุ่มๆนะครับ หดให้เปียกๆเลยนะครับเอาหลายๆรอบ แดดมันแห้งครับแต่เว้น เสร็จไปเรียบร้อยนะครับแปลงข้าวแบล็คเบอรี่ของผอนะครับนะ กาหดน้ำให้มันชุ่มหน่อยนะครับเพราะว่าแดดกลางเว้นมันค่อนข้างร้อนนะครับนะ นี่ก็เกือบเกือบสิบโมงแล้วนะครับ แดดร้อนนะครับนะ เบิ่งจนสิบ่เห็นสิบ่เห็นด้วยตาแล้วนะครับ เสียบตายแห้งครับ นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผอเลาะสวนขอลาไปก่อน